สวัสดีค่ะพบกับป๊อปปี้นะคะในช่อง Jenji Story ค่ะ วันนี้นะคะป๊อปนะคะก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำเมนูง่ายๆใน TikTok นะคะ ที่ป๊อปไปแอบดูมานั่นก็คือเฟรนช์โทสนูเทลล่านะคะ วัตถุดิบนะคะก็ง่ายมากๆมีแค่ 5 อย่างนะคะ ก็จะคือขนมปัง นูเทลล่า ไข่ เนย แล้วก็น้ำตาลไอซิ่งนะคะ 5 อย่างเท่านั้นเอง นี่ป๊อปก็ทำเสร็จแล้วฟิง นี่เป็นไงคะ น่ากินใช่ไหมล่ะ แล้วเดี๋ยวป๊อปนะคะจะฉีกให้ดู นี่ ฉีก <laughs> ไม่มีโต๊ะวาง นี่ ฉีกกันนะ ว้าว น่ากินมากๆเลย แล้วเรางั้นวิธีทำทำไง เราไปดูกันเลยค่ะ
ส่วนผสมก็จะมีขนมปัง น้ำตาลไอซิ่ง นูเทลล่า เนยเค็ม และไข่ไก่ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ตัดขอบขนมปังออกค่ะ ตัดออกทั้ง4ด้านเลยนะ ขนมปังที่ป๊อปใช้นะคะ ก็จะใช้ขนมปังโฮลวีตค่ะ ยี่ห้อฟาร์มเฮาส์ค่ะ หาซื้อได้ง่ายๆนะ ตัดขอบขนมปังเสร็จแล้ว เรานำขนมปังนะคะมารีดให้แบนค่ะ และเราก็นำขนมปัง2แผ่นนะคะ มาต่อกันค่ะ ต่อให้มีความยาวขึ้นนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ เอาขนมปังมาต่อกันไม่ติดนะ ก็สามารถนำไข่นะคะ มาทาตรงจุดต่อได้ค่ะ แล้วเราก็รีดให้แบนนะคะ หรือกดๆนะคะ น้องก็จะต่อติดกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทานูเทลล่าลงบนขนมปังค่ะ แล้วม้วนน้องนะคะ ให้เป็นแท่งกลมๆค่ะ เพื่อนๆอย่าใส่นูเทลล่าเยอะเกินไปนะ เพราะว่าไม่งั้นน่ะ มันจะเลอะเทอะนะคะ เหมือนอันแรกอะที่ป๊อปทำไว้ เห็นไหมแท่งๆนั่นน่ะ แอบเลอะมากๆเลยนะ ทาไม่สุดขนมปังไม่ติดนะคะ ก็เอานูเทลล่าแตะๆนิดนึงนะ น้องก็จะติดกันค่ะ ทาลงไปเรื่อยๆเลยให้ครบทุกๆแผ่นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตอกไข่ลงไป1ฟองค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ นำขนมปังลงไปคลุกกับไข่ค่ะ คลุกให้ทั่วๆเลยนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอันแรกที่ป๊อปทำนะคะ ป๊อปใส่นูเทลล่าเยอะเกินไปค่ะ มันก็เลยออกมาเลอะหน่อยๆนะคะ เสร็จแล้วครบทั้ง4อันแล้วนะคะ ต่อมาค่ะเราก็ตั้งไฟนะคะ แล้วก็ใส่เนยลงไปในกระทะค่ะ แล้วก็ละลายเนยนะคะ ให้มันทั่วกระทะค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำน้องค่ะใส่ลงไปในกระทะเลย เราก็ย่างน้องไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็นำน้องเนี่ยถูๆกับกระทะนะคะ เพื่อให้เนยนะคะ มันเข้ากับขนมปังค่ะ ตอนนี้น้องหอมมากๆเลยค่ะทุกคน น้องเริ่มได้แล้วค่ะ น้องแอบเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีทองสวยมากๆเลย ส่งกลิ่นหอมด้วยแหละ น่าทานสุดๆ นำน้องขึ้นมาเรียงใส่จานได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำน้ำตาลไอซิ่งค่ะ โรยได้ตามใจชอบเลย ใครชอบหวานก็โรยเยอะนะคะ ใครไม่ชอบหวานก็โรยน้อยๆนะ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมล่ะ
นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็เสร็จแล้วนะ เรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ป๊อปฉีกไปแล้ว <laughs> อันนี้ไปตอนเปิดคลิปก็คือขายทีเดียวเลยนะ อร่อยอ่ะ <laughs> อร่อย โอเคค่ะ เพื่อนๆวิธีทำง่ายมากๆ ป๊อปเชื่อว่าเด็กๆก็ชอบกินนะ เป็นอาหารเช้าได้ดีเลยแหละ ทำง่ายมากๆ วิธีทำนะคะ ก็ตามคลิปข้างต้นเลย วันนี้นะคะป๊อปปี้ขอลาไปก่อนนะ และคลิปหน้าป๊อปปี้จะทำอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้ป๊อปด้วยนะ บ๊ายบาย